มอง เอาสร้างอยู่เฮียนขึ้นมากูเคยเฮ็ดอยู่โลงศพ โอ้หานี่แล้ว บ่เคยเฮ็ดไปแซ่แล้วพ่อกูว่าเฮ็ดติแก โลงศพผู้ใด บ่ต้องไปซื้อนะโลงศพซื่อๆ ไปไหม เออ เดี๋ยวก่อนกู ตีง่ายคนแดง ไม่น่าสามมง ไม่น่าสาม มึงว่าที่กูลุกคันวะ เอามงหน่อยเลย ลูกพี่ โมแมนโมแมน เอาสี่โมง ของเราเอารุ่นบางเนี่ย ของเราเอารุ่นหนาเลย เอารุ่นหนาเลย เออ บ่ได้จ่อหูเด้ เออ บ่ได้จ่อหู อันนี้ฐานมันนั่นนะ ปากฉลาม อืม อืมปากฉลามเขาซี่หาเลย เขาซี่หาสว่านเจาะ สว่านเจาะเลยเออ เขาซี่หาสว่านเจาะ จักตัวไป เดี๋ยวกันใส่เส้นอะไรวะ เส้นไหม อ่า มันก็จะเห็นดีแล้วกันไหม มื้อนั้นเนาะบ่แม่นบ่แม่น เถียงกันอยู่มื้อนั้น บ่แม่นมันยึดด้วยตัวนี้ อ่า มันยึดด้วยตัวนี้ยึดไม่อัดหนา เอาไม่อัดหนาอย่างเดียวเลยเหรอ อ่า อืม เดี๋ยวเส้นมัน เอาสี่สิบสี่สิบหนึ่งสองสามสี่ ร้อยห้าละบ่เกินสองร้อยหรอกนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกหก หก หก ห้า ห้าสิบ บ่ได้คนอ้วนบ่คุ้ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ตัวนี้ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าสิบ เออ เจ็ดสิบห้าสิบ เออนั่นล่ะ ไม้แผ่นหนึ่งมันพอแล้วไม่อัด อ่า อ่า อ่าพอพอดีเป๊ะ ห้าสิบห้าสิบ เมตรยี่ อืม อ่า บ่ได้ส่งสัญญาณมาหากู เอาไว้เจ้า <coughs> บ่ทันฮอดเวลาซั่น นี่มัน เออ สี่ หนึ่ง สี่ห้ายี่สิบมัน มันหกเส้น หกเส้นเขาเรียกเส้นใหม่ มึงก็ยังบักสองหมากตบ <laughs> ผมไม่เคยพูดนะว่าจะ ผมรู้อยู่ว่าใครเป็นใคร หนึ่งสองสามสี่ห้า มันไม่ได้สนใจเราเนี่ย เดี๋ยวมันกวนมัน กวนมันใส่ลายนะแต่มันได้ดูเรียงนะแต่เห็นในมือนั้น เออรถสวนกันมึงไปยัง เออนั่นแหละ ความจริงเป็นสิ่งบ่ตายไหมเออนั่นแหละ แค่นั้นแหละมีตัวมันใส่ในคนเท่านั้นนะ แค่นั้นแหละ ที่นี้ไปใส่ผลความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย กูรับสารภาพมาแล้วกูก็กำกวมอยู่นี่นะแม่นแน่บ่แม่นแน่ อืม นี่ของแท้นี่นะ มันมันจะนี่ สองเมตรมาแล้วแม่แม่น สองจุดสองร้อย บ่ได้ต้องมาตรฐาน สองร้อย ห้าสิบมันได้ปิดพอดีวะห้าสิบปิดพอดี ฮะเอาหกสิบวะ มันลอยเศร้าได้ไหมว่าเอาหกสิบแล้วว่าหกสิบ หกสิบ ซี เอ็ม สองร้อย ซี เอ็ม นั่นล่ะ ตัวนี้เอาเท่าไหร่พ่อใหญ่ เอาเจ็ดสิบเพราะว่าเออ เจ็ดสิบมันคูณลงไปแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกสี่สองสี่สองศูนย์ สองร้อย สองร้อยสี่ร้อย อันนี้หกสิบ หนึ่งหกร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกสามสิบหก หกหกสามสิบหก สามพันหกร้อย ศูนย์ศูนย์ สิบสี่เท่าหนึ่งสี่สี่สี่พันสี่ร้อย อ่า สี่พันสี่ร้อยร้อยเท่ากับสี่สี่ อ่า เฮ้ยธรรมดาทำเนี่ยนะว่า ถูกแล้วเออ เจ็ดสิบเซนไหม เจ็ดสิบเซนก็เท่ากับ สี่เมตรยี่สิบไหมไปเตะจุ่มปากอยู่เลยเนอะ สี่จุดสองศูนย์ เอ็ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพันสอง หนึ่งจุดสอง ศูนย์ หนึ่งจุดสองศูนย์ เอ็ม แม่นบ่ล่ะเออ เออ เออ ถือต้น ตัวนี้นะสัวกูไล่ไปยังไงวะ เท่ากับ สี่ จุดศูนย์ศูนย์ เอ็ม เออ เท่ากับแปดสิบ สิบจุดหกศูนย์เท่ากับสิบสองเมตรพอดี แม่นแล้วแม่นแล้วมั้งสิบสองเมตรเออ สิบสองเมตรพอดี โล่งหนึ่งเออ เข้าปาก เออเลื่อยมี ไม่อัดเอาไม้หนา อ่า ไปหาซื้อไม้ เดี๋ยวก่อนมันดิคดๆงอๆอันนึง <coughs> บ่ได้ไม้ห้องพื้นเวลานั้นเออ เออ เออ อืม มากระบวนการผลิต ไม้อัด เออเมตรยี่ เมตรยี่แม่ไม้อัดเมตรยี่ หนึ่งจุดสอง คูณสองสี่เออนั่นแหละ บ่ได้ เอาย่างหนาเลยหนาปึกเลยเออ อันนี้ของทุ่งฝนได้มองไงกูว่าที่มองเดียวแล้วมึง เออ อืม อยู่โรงพยาบาลบ่มีบ่มีว่าซั่น ผู้ใดอยากได้เวลานึงไปเอาโรงพยาบาล อ่า ผู้ใดตายอยู่เฮียน โทรไปบอกได้หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจทุ่งฝน มันมีพี่น้องบักหนึ่งอยู่หั่นอยู่ เฮ้ยมันเป็นผู้กำกับไป กูเป็นฮอด พลตำรวจ ผู้กำกับธานีเนียม พลตำรวจ สุระ สุระหยังวะสุรศักดิ์ สุรศักดิ์ธานีเนียมเออ แม่งเกือบกูใส่ชื่อคือกันตอนนี้ มึงมึงปักป้ายธานีเนียมอยู่นะแม่น มางานศพทำไม สุรศักดิ์ธานีเนียม รุ่นอ้ายบักศักดิ์ จักปีมาป้ายชื่อ สี่ปีสี่ปี เรียนเก่งกว่าหมู่ห่านี่ เออในเมียทุ่งฝนเมียคู่ผอ.โรงเรียนทุ่งฝน วิทยาปัจจุบัน เออ มึงรู้จักกันบ่ปิยภาธานีเนียม ยังไม่รู้จักมันเรื่องมากมันบอก มึงจำไว้ รุ่นผู้กำกับสามดาว เอามงมาไว้กูรู้แม่มัน เป็นอ้ายของซักจักปีไหนสี่ปีนะเออ นั่นแหละมึงนี่แหละจุตาลักกูเห็นอยู่ตลอดจนกู กูบ่กล้าบอกกับมัน บางทีเห็นว่าแม่นเรียนหลวงพ่อพี่หลวงพ่อพิบูลไปก็จะบูชาตะกี้ อืม อืม ว่าแล้วเรียนของจักนี่แล้ว เห็นบอกออก YouTube นี่แล้วเรียนพระอาจารย์ฟันของมัน มันมันมีเหรียญหนึ่งรุ่นบ่ได้จ่อหู้ แล้วมีเหรียญใหม่ออกมาเหรียญเงินเออ อืมแต่ว่าอยู่ซื่อเด้อ ของอยู่ซื่อเด้ออายุเก่าแก่ เพราะฉะนั้นมา แค่นั้นล่ะ ค้นหาคำตอบ อรรถประโยชน์ สาตมรณะนั่นล่ะ เฮ้ย พวกใดเหล่ามา พวกใดเหล่ามา เฮ้ย บ่แล้ว เราบ่เราเศร้าสร้างเลยเด้อ เราว่ามันหลาย บักรถกรุงสยามเก็บไว้ไหมเหรียญใหม่น่ะเออ พระอาจารย์ฟันรุ่นนี้เนี่ย เออ ชี้เป้าได้ไหมชี้ได้